เออได้แล้วปลาลิ้นหมา
โหอร่อยมาก
นี่ปลาลิ้นหมาดู เฮ้ย เอ้ย เห็นสันบอกว่าเจอปลาลิ้นหมาเยอะ
เฮ้ย ตัวแล้ว
ฮะ ได้เอาไอ้แป๊บนึงนั้นเราปล่อยน้องไปเลยแล้วกันไปไปเลย
นี่ยังไม่เยอะ ไง
อ๋อคาไปแล้ว
ตัวนี้งามงามงามแตะงามแตะเล่า
นี่ลวกสกินกับส้มตำนะเนี่ยตำโหอันนี้คือปลาของเราใช่ไหม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับมิสเตอร์สันนะครับวันนี้เราจะไปกับภรรยากัน ไปหากุ้งหน้าปากประตูทดกันฮะหมากับข้าวเย็นนี้ครับ
เฮ้ยแป๊บ อย่าได้กรนี้อ่ะ
ก่อนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรานี่นี่นี่วิธี
เดี๋ยวไปผูกนะ
เอาไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเอาก่อนนี้แล้วเรากลับมาเด็ดแบบกุ้งอีก
โอเคโอเค
ท่านผู้ชม เราไปหาวัตถุดิบกันก่อน
พอดีเลย
นะ ประตูปิดครับเราจะไปหาวัตถุดิบอุ้ยเราจะไปหาวัตถุดิบหน้าปากประตูก็คือกุ้งแม่น้ำเราไงท่านผู้ชมประตูปิดอย่างนี้กุ้งมันจะไปออกนู้นนะครับเดี๋ยวมารุ้นกันว่าวันนี้ผมกับภรรยาจะได้กับข้าวอะไรบ้าง
เอ อ
แล้วอยู่บนโฟมนะมีเรือไม่ไป
แล้วโฟมไม่ได้ใหญ่นะโฟมเล็กๆนะ ถ้ากระสันลงกบก็คือหงายอะ
ใช่ไหม ไปท่านผู้ชม
เฮ้ย
โคตรชิลอ่ะ
ไม่ใช่ออกปุ๊บฝนตกปั๊บนะ
ฝนมามืดเลย
อีกออกทุกครั้งก็คือฝนมามืดตลอดอะ
เนี่ยเข้ามาดูแล้วชอบแบบวิถีชีวิตแบบชาวบ้านสไตล์มิสเตอร์สันนะอันนี้ต้องบอกสไตล์มิสเตอร์สันก่อนโคตรชิลครับคุณผู้ชมพายโฟมมาไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราพายโฟมไปอีกประมาณ สิบนาทีถึง <laughs> ไป
ลุ้นฝนอย่างเดียวเดี๋ยวให้ดูความที่ว่าฝนครึ้มๆ <laughs> ออกมาปุ๊บทุกคนเลยฝนมาปั๊บเลย ช่วงนี้หน้าฝนด้วยแหละช่วงพายุเข้า
น้ำมาไวมาก
อืม
เพิ่งงมกุ้งได้ไม่กี่เดือนน้ำมาแล้วท่านผู้ชม
รู้สึกเสียใจหรือดีใจ
รู้สึกเสียใจอ่ะ ถามว่าดีใจไหมหน้าน้ำมาผมไม่ได้ดีใจนะน้ำมาท่านผู้ชมประตูปิดทุกประตูประตูแม่น้ำเจ้าพระยามีทั้งหมดกับ ประมาณห้าสิบกว่าประตู ปิดไว้ประมาณหลายเดือนห้าหกเดือนจนน้ำเน่าแล้วเปิดระบายออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาน้ำเสียอีก
บางคนบอกว่าก็เห็นคอมเมนต์ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดประตูเอ้ยถ้าอยู่ในประตูแล้วมันลำบากก็ไปหาซื้อที่ติดแม่น้ำสิ
คือต้องบอกก่อนที่ปทุมธานีสามโคกเนี่ย ที่หนึ่งก็ประมาณ สี่สิบเอ็ม ยี่สิบ เอ็ม สิบกว่า เอ็ม
สิบกว่าเอ็มโอ้โหเยอะ
สิบเพราะว่ามันเป็นทำเลทองสมัยก่อนนะครับไม่มีใครอยากได้เลยเพราะว่าน้ำท่วมเยอะมากนะครับ เมื่อก่อนเขาขายกันที่หนึ่ง หนึ่ง เค สอง เค อะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้นะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
บรรยากาศดีมาก ระหว่างพายเรือออกไปข้างนอก เหนื่อยปะ <laughs> สู้ๆ
ชิวๆ โอ้ต้นไม้แม่วิวดี
อืม
แต่น้ำน้ำไม่ได้
บรรยากาศคือแบบ ฉายาใหม่นะคะ หมูเด้ง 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 <laughs> เขาบอกแต่นะหมูเด้งอะทำไมวะ เหมือนตรงไหนหันหน้ามาสิ
คือวันหนึ่งท่านผู้ชมเชื่อผมไหมว่าผมกับภรรยากินแค่มื้อเดียว นะครับ
เจอตอนนี้ยังปรับ
เวลางมกุ้งอ่ะ ก็คือเวลาเช้า ตั้งแต่เช้ายันประมาณทุ่มหนึ่ง คือบางทีไม่ได้กินเลยกลับมาจากงมกุ้งตีสามตีสี่ถึงจะได้กิน
บางทีก็กินวันสองมื้อมันจะดูโหดร้ายไปกินวันละมื้อ <laughs> แต่ว่า
นั่นพอเรากินกลางคืนไงมันก็เลยแบบไม่นั่น
เรายังปรับตัวไม่ได้ไงเพราะว่าตอนนั้นเรางมกุ้งกันอ่ะ
อืม
ก็หลายเดือนอยู่ หลายเดือนอ่ะ สองเดือนได้ปะถึงปะ <laughs> แล้วคือนอนเขาเรียกว่าอะไร
อืม
นอนนอนนอนตั้งแต่เช้า นอนเช้า ตื่นอีกทีก็คือบ่ายๆ แล้วก็กินข้าวทีคือเย็น ไม่เย็นก็คือมืดเลย มาถึงหมายแล้วค่ะ หมายตอนนี้สว่างเยอะมากเลย
อืม เราจะงมตรงปากประตูก่อนนะครับเราค่อยไล่ข้างๆกุ้งมันจะไปอออยู่ตรงปากประตูนะครับ โคตรชิล
ช่วงนี้ก็ เป็นไข้เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายนะ
ช่วงหน้าฝน
ผัดกันเลยอะ
ท่านผู้ชม มาเริ่มกันเลยท่านผู้ชม เราจะ ปลาลิ้นหมามันเจอมีเปล่าไม่รู้นะปกติปิดคลองปลาลิ้นหมาเนี่ยจะอาศัยกุ้งมันจะหลบอยู่ตามเนี้ย หนึ่งสอง
เฮ้ย มาแน่หนึ่งแต้ม อุ้ยกบบ้านแล้วมันต้องกระโดดออกสัน
แล้วมันก็กระโดดออกสัน
เอาผักตบ
อ่ะ
อย่าเอาผักตบปิด
อือหือโดนทิ่มไปทีนึง มาลุ้นกันค่ะทุกคนว่าจะได้ตัวใหญ่ไหม มีโดนบ้างไหม
มีตัวเล็ก ตัวปลาหมาอยู่สามสี่ตัว
มันไวเหรอ
ไหวมันมันจับลื่น จับลื่นมากเลยไม่ทัน แล้วลองอยากให้ท่านผู้ชมดูตัวนึง
อะไรอ่ะ
ได้แล้ว
อืบได้แล้วปลาลิ้นหมา
มีไซส์ใหญ่อยู่หลายตัวนะ
ทุกคนมันจะกระโดดไหมมันไม่กระโดดเนาะ
ให้ดูเรานี่คือปลาลิ้นหมาน้ำจืดนะท่านผู้ชม
โอ้
ถ้าได้อีกสักห้าตัวเนี่ยจับยากมันลื่น
มันจับยากมันลื่นใช่ไหม อืมโอ้ย
นะ
ดูมันตีดิ
เนี่ย
บางคนไม่เคยเห็นใช่ไหม
ใช่โอ้โหอร่อยมาก
นี่ปลาลิ้นหมาทุกคน
ตัวใหญ่ อีกตัวหนึ่ง
ลุ้นกัน <coughs> ได้ไหมได้ไหมเอ้
อันนี้ตัวเล็ก
ย เอาเหรอ <laughs> ไม่จับแล้วกุ้งจับปลาลิ้นหมาแล้วตอนนี้
หลายตัวเลย ท่านผู้ชม เดี๋ยวของดี
เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยได้หลายตัวเลยทุกคน อืม วายวาย อืมมาลุ้นกันต่อค่ะทุกคน
โหหลายตัวเลย
อืม อืม
ตอนนี้เจอของดี ไล่มานี้อยู่ทีแรก เห็นตัวใหญ่ท่านผู้ชม มาลุ้นกัน ไปไหนแล้ว
ไม่ทัน น้ำข้างในก็เยอะข้างนอกก็เยอะ แต่ข้างนอกสูงกว่าข้างในนะคะทุกคนน้ำ
โอ้ชนหน้าเลย
เหรอ ตอนนี้ ได้มาแล้วค่ะทั้งปลาลิ้นหมาทั้งกุ้งนะทุกคนแต่ว่ากุ้งยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เห็นสันบอกว่าเจอปลาลิ้นหมาเยอะ
เฮ้ย ตัวแล้ว
ฮะ ได้โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง ลิ้นหมาเหรอ ทุกคนได้อีกแล้วปลาลิ้นหมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อไม่โฟกัส นี่ปลาลิ้นหมาของเรา ตรงปากประตูค่ะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้อีกไหม โหสันดำไม่พักเลยตอนนี้
ไม่มาเรื่องขอโทษนะท่านผู้ชมไป
ฮะ
กุ้งต่อ
เอากุ้งเหรอ
กุ้งต่อครับ
ไปค่ะ สันบอกว่าเดี๋ยวงมกุ้งต่อเลยพอแล้วปลาลิ้นหมา โดนตัวไหม
โดน
โดนไหม
โดนตัวอยู่
ว้าว <coughs> ไซส์ก็จะเป็นแบบ ไซส์มินิเลยอ่ะ <laughs> ไม่เหมือนอยู่แม่น้ำนะ
ใช่อุ้ยโดนอีกแล้ว ตัวเล็กจัดเลย โอ้ยดีด มีหลายตัวอยู่นะ ไซส์พอดีพอดี ท่านผู้ชม งมกุ้งมันยังไม่มีตัวนะครับตอนนี้น้ำมันยังข้างในยังดีอยู่ถ้าน้ำไม่ดีเมื่อไหร่กุ้งยังมาออกนี้แต่ที่สำคัญเลย ที่แรกจะงมกุ้งเจอปลาเนื้อดี ก็เลยมางมปลาลิ้นหมา
ผิดคิวผิดคิว
ติดคิวอีกแล้ว หากับข้าวชิวๆนะครับ
อืม อ๋อ เอ้าได้แล้ว อะไรอ่ะโอ้
ปลาเนื้อดี
ตัวใหญ่จับไม่ทันมันใช่ไหม
อืม
อืม ปลาลิ้นหมานะคะทุกคนเผื่อใคร บางคนอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้ ปลาพวกนี้มันหายาก มันอยู่มันอยู่แบบ น้ำใต้น้ำเลยอะทุกคน จับยากด้วยถ้าไม่ปิดประตูคงจะจับยาก อืมมานี่แล้ว ให้ไหม
หลุด
หรือจะพอแล้วล่ะ
ยังยังเดี๋ยวก่อน
มัน เพราะว่าเดี๋ยวดำผุดดำไปดำมาเดี๋ยวเหนื่อย มันไม่ค่อยมีตัวทุกคน ปลามาหาน้ำดีกันนะเหมือนน้ำ น้ำดีมันก็ผุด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 เข้ามาแบบน้อยๆอย่างเงี้ยให้เป็นออกซิเจนให้มันได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมาอออยู่ตรงหน้าประตูนะทุกคน
อยู่ตรงนี้
มีหอยด้วยหอยจุ๊บเอ้ยหอยเชอรี่ ทันไหม
เจอผ้าเมื่อกี้ตรงไหนวะ
ฮะ
ผ้าสีเหลือง
มีกางเกงอยู่ไหมสองตัวไม่ใช่เหรอ
เอาอยู่
เหลือแต่กางเกงในไว้ก็ได้ โอ้โห
เอามีกางเกงจับจับง่ายมากเลย
ปลาลิ้นหมาใช่ไหม
อ่า
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ถ้ามี
<laughs> เอาแล้วจะสัมผัสมันเห็นเหรอ
สัมผัสโดนตัวก่อนแล้วค่อยเอามือเข้าไป
อ๋อมันไม่หนีใช่ไหม อ๋อมันลื่นเออใช่มันลื่นค่ะทุกคน ได้ปะ <laughs> ยิ่งกว่ายากยิ่งกว่ามั้ง ใช่ไหม ไม่ทัน
ครับท่านผู้ชม พอสนุกพอวันนี้นะครับต้องรอ
ผิดคิว
ต้องรอให้ น้ำมันในนั่นอีกหน่อยเดี๋ยวออกมางมนะครับรับรองว่าสนุกแน่ท่านผู้ชม
อ๋อตอนนี้ก็กลับบ้านก่อนนะ
กลับบ้าน อ่า
ไปค่ะทุกคนวันนี้พอได้กับข้าวแล้ว นี่เต็มกระชังเลย <laughs> ปลาลิ้นหมากุ้งตัวน้อยเนี่ยแหละค่ะทุกคนชีวิตแบบบ้านๆ
อืมเอากุ้งปล่อยไปที
ไปกับมิสเตอร์สันฮะ
เนี่ยเอากุ้งปล่อย
เดี๋ยวเราจะปล่อยกุ้งเพราะอากาศแล้วเลยก็ต้องปล่อยให้มันได้น้อยไม่ใช่เป้าหมายของเราด้วยแหละใช่ปะล่ะ
ใช่
นี่เราจะจับกุ้งให้ดูทุกคน เป็นไซส์อย่างนี้ <laughs> เป็นไซส์นี้ค่ะทุกคนนี่
ตอนนี้ยังไม่เยอะ
นั้นเราปล่อยน้องไปเลยแล้วกัน
ปล่อยไปเลย
ปล่อยไปเลย น้องลงไปแล้วเราได้ทั้งหมด เราได้กุ้งทั้งหมดเอ้ยตัวนี้มันน่าจะไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย
อืม รอด
เนี่ย
นะ
นี่
รอด เอาวางบนมือ
ดูก่อน ทันเดี๋ยวมัน
รอด ได้ไง
อ๋อคาไปแล้ว
รอด
อ๋อรอดรอดมันหลอกนี่หว่าเหมือนจะคงแบบไม่มีแรงไปค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปสรุปผลที่บ้านกันดีกว่าฝนมาแล้
เอา กุ้งไปไหนหมดแล้ว
ว อ้าว นู่น
อ๋อใช่เหรอ
ใช่
ท่านผู้ชมนี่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  กับข้าวของเรา วิถีชีวิตแบบบ้าน
เฮ้ยต้องเป็นใครใครหงายท้องแน่แล้ววะ
ๆงามงามแท้งามแท้
เฮ้ยอ่อนๆเลยอะ
โอ้โหงามงามเลยอ่ะ
ว้านู่นกลางๆยาวนู่นอะ
อืม งามงามอือหือ อือหือ
มานู่น พระ
หือ
กลางๆนู่นนู่นทอดอ่อนๆเลยอ่ะ
อ่อนเลยใช่ไหม
หื
อื้อหื
อทุกคน
อ
นู่นอ่อนๆเนี่ยเอาอ่อนๆหน่อยนะไม่ต้องเอาแก่
เอาไปผัดอะไรกับปลาในกระชังได้บ้างนะ ฮะ
ไม่ต้องไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง
เออนะ กับข้าวเรามีก็ต้องกลัวอัพตุนไว้ครับปลาสดๆเป็นๆวิถีชีวิตแบบชาวบ้านสไตล์มิสเตอร์สัน
กบว่าผัดน้ำมันหอยแล้วก็เอาปลาไปทอดนี่ก็อร่อยนะ
มาไปทอดแก้มอ่ะ
อืมนี่ผัดผัดพริก
เออผัดพริกสดพริกแกงแล้วก็
ผัดพริกทอดปลาก่อนแล้วก็ผัดพริกใส่ผักบุ้งเนี่ย
เออว่ะ
น่าจะอร่อยเอางี้ดีกว่าถ้าคนไหนถ้า เอฟ ซี คนไหนอยากดูคลิปทำกับข้าวคอมเมนต์มาปะ
อืม
ไม่ทำนานแล้วเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
โหดูดิท่านผู้ชมงามแต้เลยนี่ยิ่งตรงนี้ยิ่งงามเลยนี่นี่กบ
อือหือ ดูความอ่อนๆดิอ่อนมาก
นี่อันนี้งามมากเลย
ทุกคนใบสวยมากเลยอ่ะ
นี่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 งามมากเลยเนี่ย
อือหืออุ้ยวางไม่ไหวหล่นไปแล้ว
อ้าว ตกใจเลยงาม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 แต่
โหตอนแรกว่าจะลากไปเก็บไว้หน้าบ้านไหนเนี่ย
อืม
สบายเลยอ่ะนั่งซื้อชอบกินอยู่แล้วค่ะผักบุ้ง
อุ้ยธรรมชาติ
ต้มกินกับน้ำพริกก็อร่อยเพราะเราชอบกินน้ำพริกกัน
ดูดิ โอ้โหนี่งามงามงามแตะงามแตะเล่า
ดูดิไหนโชว์โชว์โชว์โอ้โห ได้แล้วจานหนึ่งวะ
นะ
อืม
ปลาดีกว่าไม่รอบมาก
อืมพอแล้วเดี๋ยวค่อยนี่ใหม่มันเยอะ มีเยอะบางทีไปแม่น้ำก็เจอนะ
งามงามก็เด็ดมาประจำแต่ไม่ได้ถ่ายบางที
อืม โหทุกคนเนี่ย นี่ลวกสกินกับส้มตำนะเนี่ยตำส้มตำตำป่าอร่อยเหมือนกันพูดแล้วก็หิวแล้วล่ะ
โอ้ยนุ่นงามมากว่ะมันเขี้ยวนุ่น
อือก็บอกแล้วตรงกลางๆแม่งเจ๋
งาม
อ่อนๆเลยน่ะ
มันเขี้ยวมากเลย ดูดิ
อืมโหดูดิอ่อนๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
งามแต่งามแต
อื่ ม
ไปท่านผู้ชม ไปหากับข้าวในกระชังดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง
จะมีอะไรไหมเนี่ย
ต้องดูว่าว่าเราตกกระตุนกันเยอะ
<laughs> ไป บรรยากาศยามเย็น และแล้วเวลาก็มาถึงฝนตก
ตกแดดออก
แดดก็ออกฝนก็ตก
ไปไปไป
พูดแล้วก็เหนื่อยวะสัน ฮะ <laughs> โอเคสันเหนื่อยกว่า
พาพาไปกิโล
อือสันเหนื่อยกว่าโอเคโอเคไปค่ะ
มาท่านผู้ชมมาดูวัตถุดิบกัน ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ มีอะไรให้ทานบ้างนะ
นี่ถ้าเกิดเงินทองไม่เข้ารอบที่แล้วนะปลานิลกบก็ยังอยู่นะที่กบตกมา
ใช่
กบตกปลานิลเอาไว้โผใหญ่จนใหญ่แล้วเลี้ยงไว้อะทุกคนแต่ไม่ได้กินมันนะปลานิลอะ มีตัวเงินตัวทองมาฆ่าไปค่ะ อันนี้มีปลาอะไรบ้างเนี่ยโอ้ปลาหมอใหญ่ก็มี
หวานเหยียบ
หมอใหญ่มากเท่าฝ่ามืออะอย่างปลานิลเลยอะโอ้ โหอันนี้คือปลาของเราใช่ไหม
ดูว่าหมอให้เหยียบใหญ่ไหม เอาตัวนี้ตัวเดียวพอละท่านผู้ชม มีกุ้งด้วย
ฮะ
<laughs> เอาตัวนี้ตัวเดียวพอแล้ว ฮะท่านผู้ชมโอ้โห
ปลากดเหรอ
ปลากรดขังไว้นานมากไม่ดีนะท่านผู้ชมได้สองวันนะผอมขนาดนี้ยังผอมเลย
อืม
นี่กดเหลืองท่านผู้ชม ตัวเดียวพอเมนูวันนี้ ผัดพริกแกงทอดผัดพริกแกงใส่ผักบุ้งโอ้โห เนี่ยแหละ
ทอดให้กรอบใช่ไหม
ทอดให้กรอบ ไปตกมาขังไว้วันเดียวยังผอมเลยท่านผู้ชม
อืม
นะ
อันนี้คือมันดำเพราะว่าน้ำเหรอ
น้ำตามน้ำ
อืม
อืมไปท่านผู้ชมเพื่อการเสียเวลา
ไหนว่าชูมาชูสู้
นี่ ท่านผู้ชมเพื่อการเสียเวลาไปทำกับข้าวเนี่ยครับผม ยังยังไม่จบนะเนี่ย ยังนะ ลืมเลย นี่ แค่นี้นะครับถือว่าได้จานหนึ่งนะครับทอดกรอบดับน้ำปลา ข้าวร้อนๆอีกโอ้ยไปท่านผู้ชมไปดีกว่าผักบุ้งก็มีแล้วพร้อมมาแล้วไป